ความหลังครั้งหนึ่งยังติดตรึงดวงใจ เหมือนตามาลูกบ่มีไผ โชคดีมียายพอให้กอดนอน อ้อมใจอุ่นๆ ก่อนเข้าบุญคุณลูกยังสะทน ยามยายเฮาเจ้าล้มลงนอน ป่วยไข้เดือดร้อนบ่มีเงิน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สบายดีพี่น้องทาง สปป.ลาว บ่ว่าสิอยู่ประเทศหรือต่างประเทศนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ เวลา 9 นาฬิกา ผมจะปล่อยเพลง บทเพลงถึงยายนะครับ ของแหม่ม ศรีสุดา ของภูผาเรคคอร์ดนะครับ ในช่องนี้แหละครับ ก็อยากจะขอความเมตตานะครับ ขอความสนับสนุนจากเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกันมารับชมนะครับ ฟังเพลงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันเดโมนะครับ ซึ่งผมเองก็เขียนเพลงนี้ขึ้นไว้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะให้น้องแหม่ม ศรีสุดาเป็นคนขับร้อง ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันมารับชมรับฟังเพลงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งบทเพลงนี้เนี่ยแหม่ม ศรีสุดาเองเนี่ยเขา ชีวิตเขาเนี่ยอยู่กับคุณยายมาตั้งแต่เด็กๆครับ โดยคุณพ่อคุณแม่ได้มาทำงานที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่กับคุณแม่เลยนะครับ ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อ ก็อยู่กับน้องครับ จนเรียนจบมัธยมก็มาทำงานนะครับที่ชลบุรีนะครับ ทำงานในร้านเค้กนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่แต่งหน้าเค้กนะครับ แล้วก็ทำมา 2 ปีแล้วครับ ทำ MOU เรียบร้อยครับ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง มาเพื่อจะมาหารายได้นะครับ เพื่อจะดูแลน้องๆ แล้วก็ช่วยคุณแม่นะครับ แล้วก็น้องแหม่มเองเนี่ยเป็นคนขยันครับ ทำงานถึงตี 1 ตี 2 นะครับ น่าสงสารน้องอยู่นะครับ เป็นระยะเวลา 2 ปีติดต่อกันแล้ว ซึ่งน้องแหม่มเนี่ยมาอยู่กับเจ้าของร้านตั้งแต่เริ่มก่อร่างสร้างร้านเลยนะครับ จนทุกวันนี้มีสาขาที่เซ็นทรัลที่กรุงเทพ 6 สาขา และที่ชลบุรีอีกหลายสาขานะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกสาวนะครับ ที่มีความวิริยะอุตสาหะตั้งใจทำงานนะครับ ก็น้องเองก็อยากจะเรียนหนังสือเหมือนกันครับ เรียนต่อ ผมเองก็จะพยายามมองหานะครับ ดูนะครับว่าน้องพอจะเรียนต่อที่ไทยได้ที่ไหนบ้าง ไทยลาวเนี่ยพี่น้องกันครับ ผมไปอยู่ที่ สปป.ลาว 2-3 ปีเนี่ยไปทำงานนะครับ สร้างบ้านเดี่ยวนะครับ ที่นั่น 11 หลังครับ ระยะเวลา 3 ปี นะครับได้สัมผัส กับสปป.ลาวนะครับรู้สึกประทับใจนะครับในฐานะผมเป็นคนอีสาน ดังนั้นนะครับในฐานะผมเป็นนักเขียนด้วยนะ ผมไม่ได้แบ่งแยกประเทศครับ ผมมองในลักษณะที่ เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นสายเลือดนะครับไทยกระได นะครับลาวไตเราเนี่ย นะครับไทยเราเนี่ยเป็นพี่น้องนะครับ ร่วม นะครับสายโลหิตกันมาตั้งแต่บรรพชน นะครับตรงจุดนี้เนี่ยผมเองเนี่ย เรื่องราวต่างๆมาเกิดขึ้นนะครับในช่วง นะครับไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ร้อยปี นะครับเกี่ยวข้องกับ ผู้ล่าอาณานิคม หลายๆเรื่องนะครับทำให้มันเกิดเรื่องเกิดราววุ่นวายมาถึงวันนี้ ผมเองไม่อยากคิดเรื่องนั้นครับ เรามองในแง่มนุษยธรรมแล้วก็ความงดงามนะครับของผู้คน จุดนี้แหละครับแหม่มศรีสุดาเนี่ยเป็น สาวน้อยบ้านโพนย่านางครับเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต น้องมีเชื้อภูไทยนะครับเป็นบ้านภูไทย นะครับที่สปป.ลาวนะครับ ผมเองเนี่ยรู้จักบรรดา ญาติพี่น้อง แล้วก็คุณแม่ของแหม่มศรีสุดานะครับ ก็ผมไปทำงานที่นั่นนะครับ ก็ทำให้ผมมีความรักความเมตตาเหมือนลูกสาวผมนะครับคนหนึ่งนะครับ โดยมาที่บ้านนะ ภรรยาผมก็รักน้องแหม่มเหมือนลูกสาว น้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกสาวลูกชายผมก็รักพี่แหม่มเหมือน พี่สาวนะครับแหม่มมาเมื่อกี้เนี่ย 2-3 วันที่ผ่านมา ก็ซื้อรองเท้ามาฝากน้องนะครับซื้อขนม ซื้อ หลายๆอย่างมาฝากน้องน้องแหม่มก็พา น้องสาวคือน้องสโบมาด้วยครับ คุณแม่ แฟนผมเนี่ยก็ทำกับข้าวนะครับดูแลน้องนะผมก็พาไปเที่ยว นะครับก็ถือว่าเป็นลูกสาวผมคนหนึ่ง ก็ฝาก เพื่อนๆไว้ด้วยนะครับภูผาเรคคอร์ดจะทำบทเพลงที่งดงามนะครับแห่งลุ่มน้ำโขง และบทเพลงอื่นๆนะผมจะขอเพลงนะครับจากบรรดาพี่ๆเพื่อนๆในวงการวรรณกรรมประเภทกวีนะ ช่องนี้นะครับจะมีบทเพลงของกวีเนี่ย คือนักเขียนนะครับเป็นบทเพลงของนักเขียน นะครับซึ่ง จะปล่อยออกมาซึ่งผมจะสนับสนุน นะครับบทเพลง ที่ทรงคุณค่านะ ของไทยเราและของลุ่มน้ำโขงนะครับแล้วก็จะสนับสนุนคนดีครับอย่างที่ผมพูดมาเพื่อนฟังรายการผมมาตลอด เพื่อนจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่า ไปคิดไปเรื่องอื่นเนี่ยผมไม่ใช่คนในโซเชียล นะครับผมมาทำรายการผมพูดกับ นะครับพี่ชายอย่างพี่ชัดนะ พี่ชัดก็เป็นพี่ผมปีหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับเป็นนักเขียนชื่อดัง นะครับแล้วก็ผมมีพี่ๆอย่างพี่วีระสุดสัง นะครับเป็นกวีนะครับ ชื่อดังของจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเองก็เป็นชาวศรีสะเกษ เป็นกวีรุ่นน้องนะครับซึ่งผมก็ผ่านเกิดที่สยามรัฐ นะครับส่วนพี่วีระสุดสังก็ผ่านเกิดที่สยามรัฐเหมือนกัน นะครับแล้วท่านเองเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มวรรณกรรมลำน้ำมูลนะครับ ร่วมกับกลุ่มอาจารย์สลาคุณวุฒินะครับ ผมเองก็รู้สึกดีนะครับในการที่มาทำ YouTube แล้วก็มีเพื่อนๆที่วงการวรรณกรรมหลายๆคนก็ถามผมว่า ทำไมผมถึงมาทำ YouTube ผมก็บอกว่า ยุคนี้มันเป็นยุคที่เราจะต้องเผยแพร่อุดมคตินะครับ ในการสร้างงานสร้างสรรค์ให้กับมวลชนประชาชนนะครับพี่น้องเรา นะครับโดยผมกับพี่ชัชวาลเนี่ย นะครับแล้วก็พี่สุขุมพจน์คำสุขุมนะครับหลายๆท่านนะ ในงาน ชุมนุมนักเขียนนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ ศรีสะเกษเมื่อ10 ปีที่แล้วนะ คุยกันนะ โดยพี่ชัดเองเนี่ยก็เป็นคนที่ คนยโสธรนะครับเว้าเล่าห้อนี่แหละครับ ก็นั่งคุยกันว่า เราเนี่ยนะครับควรจะ ถามหาพี่น้องเรานะครับ ทำรางวัลวรรณกรรมอุรังคธาตุเพื่อจะมอบให้กับงานวรรณกรรมงานเพลงงานศิลปะที่ทรงคุณค่าของลุ่มน้ำโขง ไม่แบ่งแยกประเทศ อันนี้เป็นอุดมการณ์ของเรานะครับว่า เราไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะแต่เราพูดในแง่ของความเป็นมนุษย์ร่วมกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาว เป็นไทยใหญ่นะครับเป็นล้านนา ทุกคนครับเป็นพี่น้องเรานะครับ แล้วก็เราได้ ก็ได้ร่วมก่อตั้ง สหพันธ์ วรรณกรรมนะครับนักเขียนลุ่มน้ำของขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็น ก้าวที่ ผมนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ช่วยกันผลักดัน นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจใน ช่องภูผาเรคคอร์ดนะครับในอีกแง่มุมหนึ่ง นะครับผมคิดว่าการสื่อสารทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย จะเป็นประโยชน์เป็นวงกว้างนะในวงการ วรรณกรรมบทเพลงและงานศิลปะปรัชญาและประวัติศาสตร์ จุดนี้เป็นจุดที่มีค่ามากครับผมดีใจนะที่มีเพื่อนๆคุณพี่นะครับคุณลุงคุณป้านะครับ หลายๆท่านนะที่มาติดตามรายการของผมเนี่ย เราร่วมกันครับทำให้บทเพลงที่งดงามเกิดขึ้น นะครับในพื้นที่ นะครับของงานศิลปะของ พี่น้องเราไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนสป.ลาว นะครับเรา ต่างเป็น พี่น้องกันนะครับแล้วผมเองเนี่ย นะครับยังยืนยันใน จุดที่ผมทำรายการเพื่องานเพลงงานศิลปะจริงๆครับ มี นะครับเพื่อนมาคอมเมนต์นะครับบอกว่า ถ้าใครไม่เคยติดตามรายการของช่องภูผาเรคคอร์ด นะครับของผมเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มแรก ก็คิดว่าผมมาอวยน้องต้นข้าว <laughs> ไม่เป็นไรครับให้เขาคิดไปเถอะนะครับ คนดีเราต้องสนับสนุนคนดีครับ ลูกสาวคนนี้นะผมบอกไปเลยนะ ผมยกให้เป็นเบอร์หนึ่งนะในวงการเพลงลูกทุ่งตอนเนี้ย ผมพูดเต็มปากเต็มคำนะ เพราะว่าผมไม่มีข้อสงสัย และทำไมเราจะต้องมาปิดบังเรื่องจริง นะครับและไม่ต้องการผมไม่ได้คิดถึงแง่มุมของความอิจฉาริษยาอะไรเลยนะ เพราะว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรครับมิจฉาทิฏฐิ คำว่ามิจฉาทิฏฐิเนี่ยผมไม่ได้ให้ความใส่ใจนะ ในฐานะผมเป็นคนเขียนวรรณกรรมเนี่ย ผมไม่ได้ให้ความใส่ใจเลย มันเหมือนเสียงนกเสียงกาสำหรับผมอะ ผมมั่นคง คือที่ผมชื่อช่องภูผาหรือภูผาเรคคอร์ดเนี่ย ผมมั่นคงดุจภูผาครับดุจหินผาเลย นะไม่ส่วนเซในหลักการเด็ดขาดครับ คืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราไปเจอน้องดีๆอย่างอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง ต้นข้าวสุปรียา หรือคนอื่นๆนะน้องก็อายเงี้ย ถ้าเราจะพูดถึงน้องๆเหล่านี้เนี่ย เราไม่ต้องกลัวครับ ไม่กลัวใครจะมาติฉินนินทาหรือมากล่าวหาว่าเราอวย เขาพูดเพื่อจะให้รายได้ใน YouTube เขา นะโถครับผมจะบอกให้ นะครับทำ YouTube เนี่ย ผมไม่ได้ว่ามากว่าน้อยนะ ถ้าผมคิดว่าเงินมันน้อยผมคงไม่พูดคลิปละประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงหรอกผมคงพูด8นาทีพอ8นาทีมันก็ได้ตังค์ละ นะครับทำชื่อแบบ หลอกล่อให้คนมาฟังแล้วผมก็ ทำอะไรต่างๆนะ AI บ้างพูดบ้าง 7-8 นาที นะครับยอดวิวผมพูดไปแล้วครับ นะครับ 1,000-2,000 วิวได้แค่50 บาทครับประมาณนั้นแหละ ผมไม่ได้ว่าเงินน้อยเงินมากแต่เราทำเพราะเราศรัทธา ในช่องทางของ YouTube ว่าเป็นสื่อที่มีมาตรฐานในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยผมถือว่าสื่อ YouTube เป็นสื่อที่มีมาตรฐานผมเลือกที่จะทำในแพลตฟอร์มนี้ และที่อื่นผมไม่ทำไอ้จะช็อตสั้นผมไม่ทำ ผมทำตรงนี้เพราะผมอยากจะพูดผมอยากจะสื่อแนวคิด นะครับ และผมพูดทีละเกือบครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงบางครั้งใน30 กว่านาที นะครับบางครั้งมีคนมาชม 2,000 คลิป 2,000 วิวอย่างนี้ครับ ผมได้ไม่ถึง100 บาทหรอก นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมคิดเรื่องนี้นะผมคงไม่ลงทุนทำเพลงเนี่ย โขงบอกกั้นเนี่ยผมหมดหลายหมื่นนะหลายหมื่นบาทนะครับ ผมทำให้ลูกสาวผมจริงๆ นะครับ รายได้เท่าไหร่ผมไม่ได้คิดหรอกครับ คือผมพูดเนี่ยผมอยากจะ กราบเรียนเพื่อนๆทุกคนนะครับว่า ผมทำเนี่ยด้วยอุดมการณ์จริงๆแล้วผมไม่มีค่ายด้วย มีชื่อค่ายภูผาเรคคอร์ด เพื่อจะให้เพื่อนๆจำได้ นะครับจะได้รู้ว่าเป็นผลงาน ของผมนะครับและเพื่อนๆที่อยู่ในค่ายวรรณกรรมของผมเนี่ย นะครับที่มาร่วมกัน เป็นผลงานของผมเท่านั้นเอง ที่ตั้งชื่อขึ้นมาเนี่ยแต่โดยความจริงใจผมมันไม่ว่าจะเป็น ของภูศรีวิไลนะ หรือเป็นของเพชรบ้านแพง หรือเป็นของแกรมมี่หรือเป็นของต้นข้าวสุปรียาเนี่ย ผมไม่มีเส้นแบ่งเลย นะครับ เราเป็นคนไทยเนี่ยเราแบ่งแยกกันมานานแล้วครับ เราแบ่งแยกแล้วเราก็โจมตีกัน นี่คือสภาพที่ ผมตรอมใจมากในฐานะผมเขียนหนังสือเนี่ย ผมเขียนเรื่องสังคมผมเขียนเรื่องปรัชญาเนี่ย นะครับตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มตอนผมเป็นเด็กเนี่ย เราไม่ได้แตกแยกกันขนาดนี้นะครับ ผมเกิดในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ผมไม่เคยเห็นแผ่นดินเป็นแบบนี้ นะครับ ผมรู้สึกว่าเราแตกแยกกัน มาตั้งแต่เรามีเสื้อเหลืองเสื้อแดงนั่นแหละ ตั้งแต่ที่ นะครับส่วนหนึ่งเพื่อนผมนะที่เป็นคนอีสานเนี่ย นะครับผมบางครั้งผมก็ไม่เห็นด้วยนะ แต่ผมรักอีสานมากรักปู่ย่าตายาย ผมย่างหลักเวียนมาแต่น้อยครับ ผมนั่งเกียนพ่อใหญ่ผมมาแต่น้อย ผมอยู่เฮือนนี่ แม่ใหญ่ผมไต่ตะเกียงซื้อน้ำมันก๊าซมาครับ ย่ามไปไต่กบเพิ่นก็ใส่ถ่านแก๊ส ไปเบิ่งหมอลำนี่แม่ใหญ่เอาเหรียญสลึงเหรียญ50 ตังค์มัดใส่เสื้อให้ครับ ผมก็ลูกอีสาน 1,000,000% นะ หลักเวียนผมจอศาสตร์เด้ผม พ่อใหญ่เป็นจอศาสตร์เนี่ยผมพยานผมเหยียบนั่นเหยียบนี่ นะครับ ผมลูกอีสาน 1,000,000% แต่ นะครับผมไม่อยากให้ พี่น้องผมเนี่ย นะครับ มองอะไรในแง่ลบ และผมไม่อยากให้คน นะครับที่มีฐานะปานกลางชั้นกลางหรือชั้นสูงเนี่ยมองชนบทในแง่รังเกียจ ผมจะบอกตรงชีวิตผมมันแปลกนะ ผมมีปู่ย่าตายายทำนาและผมก็รักปู่ย่าตายายผมมากณวันนี้ผมยังมีรูปคุณตาคุณยายผมติดที่ห้องพระกราบไหว้ คุณพ่อคุณแม่ผมก็สอนอย่างเงี้ย ชีวิตผมแปลกตรงผมมีปู่ย่าตายายเป็นชาวไร่ชาวนา นะครับที่ผมรักบูชามาก ผมรักอีสาน รักชนบทมาก แต่อีกชีวิตหนึ่งอ่ะ ผมมีคุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการ ในรุ่นบุกเบิกเลย ผมมีน้องๆเนี่ยเป็นด็อกเตอร์ทุกคน ผมมีหลานเป็นนายแพทย์ ผมมีลูกสาวเป็นสัตวแพทย์ ไอ้ที่พูดไม่ใช่อวดอ้างอะไรนะ ผมอยากจะฉายภาพผมให้ท่านเห็นว่า ผมอยู่ในทั้งสองรูปแบบ ที่ผมไม่รู้จะทำตัวยังไงกับความขัดแย้งไอ้เรื่องคำว่าชนชั้นและการที่เราทำอะไรที่มันทะลุป้องแล้วมันไม่อยู่ในศีลในธรรม ไอ้ตรงนี้ผมไม่เห็นด้วย และการดูถูกเหยียดหยาม ผมเคยไปทำงานครั้งหนึ่ง ลูกน้องผมมาจากชายแดน จังหวัดศรีสะเกษนะ พูดภาษาไทย สำเนียงออกเขมรหน่อยหนึ่ง เจ้าของบ้านเนี่ยเลี้ยงกาแฟผมอย่างดี เพราะว่าผมเป็นเจ้าของบริษัท นะครับ เข้าไปดูแปลงของหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ เจ้าของบ้านเนี่ย นะครับ ซื้อบ้านหลังละหลายล้านบาทนะ เป็นสิบสิบล้านนะหลังนั้นนะ ก็เลี้ยงกาแฟผมอย่างดี แต่เวลาคุยเวลาพูดจากับ นะครับ น้องสาวคนหนึ่งที่มาจากสปป.ลาว ที่มาทำงานเป็นแม่บ้านเนี่ย ดุด่าเนี่ย ไม่น่าฟังเลย แล้วลูกน้องผมกลับมาถึงแคมป์นะ ผมมีลูกน้องเป็นร้อยอะแต่ไอ้เจ้าเนี่ยติดสอยห้อยตามผมมา เกือบ10 ปีแล้วนะ ไปมันนั่งร้องไห้แล้วมันนั่งกินเหล้าขาว ฟังเพลงไผ่พงศธรนะ ไอ้ชุดนั่นแหละไอ้ อะไรนะไอ้ ยืมหน้ามาเข้าฝันนะที่ผมบอกว่ามันจะดังนะ ไผ่พงศธรดอกชุดใหม่ชุดนั้นเลย นั่งกินเหล้าขาวแล้วร้องไห้ น้ำตาไหลผมก็ถามว่าเป็นอะไร เขาบอกว่าถ้าเขาไม่เห็นแก่หน้าลูกพี่เนี่ย นะครับเขาคงอาละวาดไปแล้ววันนั้น เพราะเขาทนไม่ได้ เขาไปเก็บสีไม้ปาเก้ ผมก็นั่งกินกาแฟอยู่ข้างล่าง แล้วผมก็ขับรถกลับมาที่งานของผม ไปเก็บงานให้ลูกค้า นะครับ ในอีกเขตหนึ่งอยู่กรุงเทพนั่นแหละ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้นะครับ ต้อนรับผมอย่างดี คุยกับผมดีมาก นะครับพอผมกลับไปแล้วนะลูกน้องผม 4-5 คน และไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยกำลังเก็บสีปาเก้อยู่ในห้องนอนนะ ให้กับลูกค้า ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เดินขึ้นไป แล้วก็ทิ้งเงิน 10,000 บาทลงเตียง แล้วก็บอกว่ากูจะคอยดูว่า มึงอ่ะ จะขโมยเงินกูหรือไม่ นะจะขโมยเงินกูไหม น้ำหน้าอย่างมึงอ่ะ ทาสีแค่นี้อ่ะผัวกูทาสีสวยกว่ามึง ลูกน้องผมทำงานมา10 กว่าปีอ่ะ นะครับนั่งแทบจะน้ำตาไหลทนไม่ได้ นี่คือการเหยียดหยามครั้งรุนแรงมาก นะครับ เขาเล่าให้ผมฟังว่าผมอดทนเพราะลูกพี่ เพราะพี่ ผมแทบจะทนไม่ได้วันนั้นนะผมนึกถึงหน้าพี่ ผมก็เลยบอกว่าโบเป็นอย่างหรือน้อย อดทนเอา บ่เป็นหยัง อ้ายเข้าใจแล้ว พรุ่งนี้เช้ามาผมโทรไปที่บริษัทแม่ว่าผมไม่เข้าไปเก็บงานช่วยคุณแล้วนะ ที่ไซต์นั้นนะ เขาก็บอก อ้าว คุณมาทำงานตั้งหลายวันแล้ว มันจบไปแล้วที่วางบิลไปตั้งหลายหมื่นบาทเนี่ย คุณจะทำไง ผมทิ้งเงินครับ ผมไม่เอาตังค์อะ ผมถือว่าผมจะไม่ส่งลูกน้องผมไปอย่างนั้นอีก ในขณะที่คุยกับผมดีนะครับ เรียกผมว่าคุณทุกคำแล้วนั่งกินกาแฟ แต่ในขณะที่เขาเดินไปในบ้านแล้วไปคุยกับลูกน้องผมอะ ผมรักลูกน้องผมทุกคนเป็นน้องชายผม เช่นเดียวกันกับที่ สปป. ลาวนะ บรรดาคุณน้าคุณอาของแหม่มศรีสุดาเนี่ย เป็นลูกน้องผม ผมรักเหมือนน้องผม แหม่มก็จึงเหมือนลูกสาวผม นี่คือบุคลิกของผมนะครับ ที่ผมทำงานมา 30 ปีนะครับ ดังนั้นนะครับก็อย่าแปลกใจมีเพื่อนมาถามว่าบทเพลงที่ผมเขียนเนี่ยเป็นเพลงไทยหรือเพลงลาว ผมก็บอกว่าเป็นเพลงไทยเรานี่แหละ แต่ผมใช้คำลาวนะ คำอีสานบ้างคำลาวบ้าง เพราะว่าผมยังไม่อยากให้มีพรมแดนนะครับ ก็แหม่มศรีสุดาเนี่ยก็คือ ผมถือว่าเป็นลูกสาวผมคนหนึ่งอ่ะ ผมก็ผูกแขน คุณแม่ผมก็ผูกแขนเป็นหลานสาวท่านละนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนพูดเลยครับ ว่าคนไม่เข้าใจจะหาว่าผมมาอวยต้นข้าวนะ แต่ความจริงอ่ะผมไม่มีอะไรมาอวยหรอกครับ เพราะว่าผมคือไม่รู้เราจะไปทำอย่างนั้นทำไมอ่ะนะครับ เพราะผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะครับ คุณเคยเห็นนักร้องในรอบ 50 ปี คุณเคยเห็นนักร้องแบบต้นข้าวไหม ผมไม่เคยเห็นนะ ผมไม่เคยเห็นนะบารมีขนาดนี้นะครับ คุณแม่ผึ้งอ่ะเสียงดีแต่บารมีมันไม่เหมือนต้นข้าวนะ ไม่เหมือนอุ๋งอิ๋งนะครับ เราจะมองว่าเป็นนักร้องเฉยๆ แต่ทำไมผมมองอุ๋งอิ๋งผมสัมผัสได้ถึงพรหมวิหารสี่ล่ะ ทำไมผมสัมผัสได้ถึงยุคสมัยที่บทเพลงหายไปและน้องรุ่นนี้เนี่ยเขาหยิบขึ้นมาร้องอย่างเต็มใจอ่ะ ต้นข้าวร้องอย่างซาบซึ้งอ่ะ ทำไมผมรู้สึกงั้นล่ะ ทำไมผมไม่รู้สึกอย่างนั้นกับพี่ๆอย่างสิริพร อำไพพงษ์นะครับตำนานเนี่ย ทำไมผมไม่รู้สึกกับอังคณาคูณชัย ไม่รู้สึกกับพุ่มพวงดวงจันทร์ล่ะในมิตินี้ ทำไมผมมารู้สึกกับอุ๋งอิ๋งทำไมผมมารู้สึกกับต้นข้าว และสิ่งแบบนี้ผมก็มีสิทธิ์จะพูดไงครับ นะครับ ผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมา ถ้าเพื่อนๆนะครับ รักผมนะ ผมจะพูดทุกอย่างที่มันตรงไปตรงมาครับ ไม่มีการอ้อมค้อม วันนี้ลูกสาวต้นข้าวสุปรียาขึ้นเวทีนะที่นครปฐม รู้สึกจะสองเวทีนะ ผมมาทันเวทีที่2นะครับ ก็เป็นการแสดงที่เป็นกันเองมาก นะครับมีความงดงามเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับและพิเศษสุดวันนี้น้องได้มาลัยแสน นะครับจากคุณพ่อน่ารักเหลือเกินครับคุณพ่อคุณแม่ที่ ร่วมกันโหวตนะครับ ให้น้องได้เป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำยอดเยี่ยม และนะครับก็ได้รางวัลมา100,000เนี่ยหัวใจผมรู้สึกปลื้มใจมาก คุณพ่อคุณแม่ไม่เอาตังเนี้ยเอามามอบให้น้องบนเวที นะครับน่ารักมากครับ นี่แหละครับเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นต้นแบบ นะครับเป็นคุณความดีนะ เพื่ออนุชนเราต่อไปเนี่ย ต้นข้าวเนี่ยหนูน่ารักมากลูกทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย มีความรักความเมตตาบรรยากาศเวทีวันนี้นะ ผมมีความรู้สึกอบอุ่นมาก นะครับอยากให้เป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับสำหรับเวทีต้นข้าว มันมีแต่มุมงดงามครับ ไอ้ส่วนจะมีดราม่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติของโลก นะครับเหมือนก็บอกว่านี่แหละครับเรื่องของโลกอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติ แต่ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่มันมีคุณค่ามันมากกว่า และเราควรช่วยกัน รักษานะครับรักษาสิ่งนี้ ก็ขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆที่มาแนะนำเพลงนะครับให้ผมเข้าไป ฟังวิเคราะห์และ reaction เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอย พูดถึงเรื่องบทเพลงไปเรื่อยๆนะครับของน้องต้นข้าว ผมเองก็อยากจะฟังนะ เพื่อนมาแนะนำผมกราบขอบพระคุณมากเลยที่ให้ผมไปฟังเพลงที่มันเพราะเนี่ย นะครับบางครั้งผมทำงานทั้งวันผมไม่มีโอกาสไปหาฟัง แต่เวลาผมไปฟังตามคอมเมนต์นี่แหละว่า เพื่อนคนไหนแนะนำเพลงไหนผมไปฟัง นะครับ อย่างครั้งที่แล้วกับคำสาลาเนี่ยกับคำสาอ้ายเนี่ย ผมฟังแล้วผมปลื้มมากผมโอ้โหน้ำตาซึม นะครับผมรู้สึก ขอบคุณนะคุณบุญโฮมที่มาบอกผมให้ไปฟังเพลงนี้นะ ถ้าคุณไม่มาบอกผมคงไม่ได้ฟังอ่ะ พอฟังแล้วผมรู้สึก มันมีความสุขมากที่ได้ฟังบทเพลงจากต้นข้าว นะครับหลายๆเพลงที่ร้องได้ดีมาก นะครับผมก็รู้สึกว่านี่แหละคือนักร้องที่ผม อยากจะฟังเสียงมัน มานานแสนนานแล้วก็ น้องได้เกิดขึ้นแล้วครับในยุคนี้ ไม่ได้พูดเกินจริง นะสำหรับผมนะแต่คนอื่นผมไม่รู้นะแต่สำหรับผม ผมไม่โกหกตัวเองแน่เวลาผมพูดอะไรอะนะครับ ผมก็พูดอย่างจริงใจผมนี่แหละตรงไปตรงมาครับ ไม่มีพูดเพื่อเอาใจใครนะผม นะครับบางครั้งเพื่อนๆก็จะ ฟังว่าผมเป็นคนพูดแรงด้วยซ้ำไป ในบริบทที่ผมจะพูดเด็ดขาด ตรงไปตรงมาผมก็พูดนะ เพราะผมเป็นคนไม่พูดเอาใจใคร และการที่คิดว่าผมจะอวยเนี่ยคงไม่หรอกครับ ผมพูดสิ่งที่ดีผมก็ต้อง บอกว่าดี คนดีเราต้องยกย่องครับ เราต้องมีมุทิตาจิต เราต้องช่วยกันยกคนดีขึ้น และสิ่งที่เป็นเรื่องผมบอกแล้วครับ เรื่องตลกโปกฮาบางครั้งมันเป็นมุสานะครับ ถ้าเราปั้นเรื่องทำมุกกันมากเกินไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นมุสา แล้วไอ้สิ่งที่มันไม่ดีในโซเชียลทุกวันนี้มันมีมากมาย ทำไมคุณไม่ไปพูดถึงนะ แล้วผมมาพูดถึงเรื่องคนดีอ่ะจะมาตำหนิผมทำไม ก็แสดงว่าคนพูดเนี่ยจิตใจขุ่นมัวครับ มีมิจฉาทิฏฐิ ผมไม่ใส่ใจครับเรื่องเนี้ย ก็กราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆที่มาติดตามรายการผมนะ แล้วก็พรุ่งนี้ผมขอฝากเวลา 9 นาฬิกาครับ บทเพลงของยายของแหม่มศรีสุดาครับ ช่วยให้กำลังใจนะครับผมด้วยครับช่วยให้กำลังใจ ค่ายเพลงเล็กๆของผมด้วย และนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะ มา reaction เพลงของน้องต้นข้าวนะครับที่เพื่อนๆแนะนำมา ใครอยากให้ผมไปฟังเพลงอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะไปฟังแล้ว อันนี้ไม่ใช่ไปฟังแบบฝืนไปฟังนะ ผมอยากจะฟังเพลงที่ต้นข้าวร้องเพราะอยู่แล้วครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ
ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือไกลบ้านเฮาสาวน้อยม.ปลายลาถิ่นแผ่นดินลาวดอกจำปาขาวก็ข้ามฝั่งไทย ห่วงเดทั้งแม่และน้องบ่ห่วงเจ้าของสิอยู่จังใด ทุ่มเททำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างไทยกลืนข้าวคำใดใจยังห้ำหอนหา อ้ายเอ้ยพ้นอย่านั่งห้องสั่งว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากมาบ้านวันละพันครั้งแต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อดออมเก็บเงินเอาเด้อลา คำแม่ห่วงหาส่งมาทางแชทไลน์ ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือความเงียบเหงา กี่วันเดือนปีที่ไกลจากบ้านเฮาปล่อยวางใจเหงาด้วยความจำยอมจำจรจากบ้านมาไกล แสงสีวิไลในความบ่พร้อมบ่สุดทางฝันสิบ่หันหลังยินยอมจำปาดองหอมจะขอฟื้นกลืนชะตา ไอ้เอ้ยพ้นยานางห้องสั่ง ว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลัง น้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากเมื่อบ้านวันละพันครั้ง แต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อด